ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย แก้ว
โอ
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เหยียบๆก็ประมาณ
้
สามร้อยห้าสิบ หรือเกือบ สี่ร้อย แก้วถ้าเป็นวันอาทิตย์
โห
คือวันนี้เลย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับพวกเราในรายการ
พอไปเรื่
ฮอปไปเรื่อย
อย
มาเจอกันอีกแล้ว โอ้โห เจอกันทุกเดือนเลย
ใช่ค่ะ
แต่เดือนนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดอะไรพี่เก่ง
ลำปางค่ะ
โอ้เรียกได้ว่าแบบล่องเหนือแบบล่องเหนือเลยไปทุกจังหวัดเลยเชียงใหม่
ใช่ เชียงใหม่
แล้วก็มาลำปางโอ้ถือว่าเรามาทีเดียวเนี่ย
ลำปาง
มาให้มันครบไปเลยอืม
อยากเจอลูกค้าหลาย ๆ จังหวัด ถ้ามีโอกาสที่ทำได้เราแวะทุกที่ค่ะ
ใช่ เราก็อาจไปสาขาของคุณก็ได้ ตั้งตารอได้เลย เดี๋ยวจะเป็นพี่เก่งคนนี้เองที่จะเป็นคนโทรไปหาลูกค้านะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าจะไปสาขาไหน รอติดตามรับสายพี่เก่งได้เลย
ใช่ค่ะ ถ้าหนูโทรไปลูกค้าไม่ต้องกลัวหนูนะคะ หนูไม่ได้โทรไปยืมเงินค่ะ เดี๋ยวหนูไปเจอลูกค้าแล้วเรามาร่วมสนุกเล่นเกมรับของรางวัลกันค่ะ
ได้พบปะกันเนาะอืม
ใช่ ร่วมสนุกกันค่ะ
ใช่
ก็ในวันนี้ที่นี่ที่ไหนมาไหม
ที่จังหวัดลำปางที่สาขาอะไรพี่เก่ง
สาขาเซเว่นสะพานขาวอ่าใกล้ๆกับมอราชภัฏลำปางตรงเนี้ย
ใช่อุ๊ยใกล้มหาลัยอีกแล้วดิฉันถูกใจเหลือเกิน
ถูกใจอีกแล้วนะเราอ่ะ
ทำไม Hop Chafe ชอบไปอยู่ใกล้มหาลัยจังเลยดิฉันก็ใจไม่ดีเลย เด็กๆน่าจะชอบกินแบบชากันก็เลยแบบว่าแบบว่ามาอยู่ใกล้ๆกันอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าเรารักอืม
ถูก ใช่เพราะ Hop Chafe ก็ถูกใจทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปหาลูกค้ากันดีกว่า
ใช่ ใช่ลูกค้ารอนานแล้ว
ใช่
ใช่เพราะเราหมดแต่ไปพูดคุยอยู่อย่างนั้นพูดคุยไม่เสร็จสักที
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวให้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ ชื่ออิ๋วค่ะ เป็นเจ้าของร้านฮอปชาสาขาเซเว่นสะพานขาวค่ะ
อ่าจะเป็นสะพานข่าวนี้จังหวัดอะไรพี่เก่งวันนี้จังหวัดอะไร
โอ้ค่ะ จังหวัดลำปางค่ะ
จังหวัดลำปางอุ้ย มาถึงจังหวัดลำปางแล้วเราต้องรู้ความขวัญสักนิดนึงไหมความขวัญจังหวัดลำปางคืออะไรคะดิฉันอยากทราบนิดนึงค่ะ
อ่ะ
ถ่านหินลือชารถม้าลือลั่น เครื่องปั้นลือนาม งามพระธาตุลือไกล ฝึกช้างใช้ลือโลกค่ะ
โอ้
โอ้ยรถมาไงที่เราเห็นนะจังห่วัดลำปางที่ดังๆใช่ไหม
ใช เราก็นั่งรถม้ามาลาลูกค้าเลยสิ
โอ้ยได้นะคะเดี๋ยวเราจะพารถมามาจากพระธาตุแล้วก็มานี่เลย
ถูกต้อง
มาจอดข้างหน้านี้เลยแล้วก็ลงตรงนี้เหมือนเป็นซันตาคลอสเอ
ถูกต้องค่ะ คริสต์มาสแล้วพี่อยู่แบบเข้าธีมสุดๆไป่
ใช
นิดนึงเดี๋ยวตกเทรนด์
เลย
โอ้โหโอ้โหนำหลายก้าวอยู่นะคะโอเค
เป็นผู้นำนะคะ
ใช่แล้ว
ร้อนไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ร้อนค่ะ
ค่ะอ่ะ
ไม่ร้อนค่ะนั่นฤดูหนาวนะคะตอนนี้หิมะตกอากาศหนาวแบบติดลบติดลบติดลบ
ใช่ หิมะตกที่เรา ภาคเหนือก็รู้สึกว่าช่วงเช้าก็จะเย็นๆนิดนึงใช่ไหมคะ
อ่าค่ะ อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ
อืม
ที่นี่เมนูอะไรขายดีคะพี่อิ๋ว
ก็จะชอบเป็นชาไต้หวันค่ะ แล้วก็โกโก้จะจะขายดีมากสองเมนูนี้
อืม
โอ้ก็ยังเป็นสุดยอด
เนี่ยค่ะ
signature ของเราเลยเนาะเมนูฮิตแล้วก็ขายดีตลอดเลยเมนู signature
signature อีกแล้ว ใช่ขายดีตลอดกาลจริง
มีคิวต่อๆกันมาเนี่ยประมาณสิบคิว
ๆ
อ๋อสิบ
แล้วก็เราก็มี
อืม
ไลน์แมน
คิว
ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ค่ะมันก็เลยต้องรอใช่ไหม
แล้วก็มีบอร์ดเกมให้นั่งเล่นเผื่อเพลินๆอะไรเงี้ยค่ะ
บางทีออเดอร์มาคือบางทีสั่งหน้าร้าน Delivery แล้วชนกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วออ ออเดอร์หนึ่งก็คือแบบห้าหกแก้วเจ็ดแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางที
อ๋อ
เป็นแบบกลุ่มเพื่อนสั่งประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะเพราะตรงนี้จะเป็นหอหมดเลยนะคะหอพัก
สั่งหลายแก้ว
โอ้
นักเรียนหมดเลย ลูกค้าก็จะเยอะเยอะเยอะมาก
ก็เลยคิวเยอะ
พี่ก็เลยแบบมีห้องนี้ไว้รับรองเนาะใช่ไหมคะอืม
ใช่ ไปหนูอยากเห็นภายในห้องบอร์ดเกมแหละ
ได้เลยค่ะ
เข้าไปดูได้เลยนะคะ
พี่อยู่พาหนูไปเลยดีกว่า
น้องๆน่าจะแบบเออดีใจอ่ะมีแบบร้านอย่างนี้มาแบบรองรับเขา
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
บางทีพ่อแม่เขาชอบพามาเพราะว่าเด็กเขาจะได้ไม่ต้องเล่นโทรศัพท์
อ่า
อ๋อมีกิจกรรมด้วย
ใช่ค่ะเขาก็มานั่งเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นกิจกรรม
ค่ะ
อืม
โอ้ดีมากๆเลยค่ะพี่อิ๋ว
เราก็ขายน้ำไปด้วย
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องอะไรเอ่ย น้องใบข้าวกับน้องอะไรคะ
แล้วคนนี้นะคะชื่ออะไรคะ
ต้นกล้าครับ
ต้นกล้า
ต้นกล้า โอ้ใบข้าวกับต้นกล้าลูกค้าประจำใช่ไหมคะพี่อิ๋ว
ใช่ค่ะ
ลูกค้าประจำเลย
โอ้นี่ไงมีสั่งน้ำ Hop Chafe ด้วย
วันนี้กินเป็นเมนูอะไรคะโอวัลตินแล้วหนูล่ะคะอ๋อกินกับพี่เหรอคะโอ้
อ๋อกินด้วยกัน
ย
โอ้น่ารักมากเลย
แบ่งกันน่ารักจังเลยอ่ะ
เคน่ารักมากๆเลยเนาะ
อืมหรือว่าใครแพ้เดี๋ยวพี่เลี้ยงน้ำไหมคะหนึ่งแก้ว
แต่เดี๋ยวพี่มาใหม่ใจดีเลี้ยงกันคนละแก้วเลยค่ะ
คนละแก้วเลยเอาไหมคะ
ใช่ เอา
เอาเดี๋ยวเราไปชงให้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนนะคะเดี๋ยวชงให้โอเคโอ้ยน่ารักมากเลย
ใช่ เราเราสักครู่นะคะ
มาก
ใช่ ร้านพี่อิ๋วทะลุแบบนี้เลยนะทุกคน สะดวกเลยแบบว่าเดินออกไปพร้อมเสิร์ฟน้ำลูกค้าในห้องบอร์ดเกมพอดีเล่ยเรียกได้ว่าเป็นคาเฟ่เลยนะคะพี่อิ๋วเป็นไงคะรสชาติเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ใช
อร่อย
อร่อย
ค่ะ เรากลับไปหาพี่อิ๋วอีกทีหนึ่งดีกว่าไปทานให้อร่อยนะคะบ๊ายบา
น่ารักนะคะ ทานให้อร่อยนะ
ย
ฝากร้านนะคะ Hop Chafe ค่ะ สาขาที่หนึ่งนะคะ สาขาเซเว่นสะพานขาวลำปางค่ะ อยู่ถึงก่อนมอราชภัฏแล้วก็อยู่ในเซเว่นสะพานขาวค่ะ
ตรงนี้เลย
ค่ะ แล้วก็สาขาที่สองนะคะจะอยู่ที่ปั๊มปตทค่ะ
ค่ะ
ติดกับศาลากลางจังหวัดลำปางค่ะ
โอ
ตอนนั้นก็เพิ่
อ๋อ
้
งเปิดได้ประมาณสี่เดือน
อ่า
สาขาใหม่
ค่ะ แล้วก็สาขาที่สามอยู่ที่ตลาดแม่ทาค่ะ จังหวัดลำพูนค่ะ
อ๋อโอ้ข้ามไปลำพูนเลย
ค่ะ ตัวนี้เปิดเปิดได้หนึ่งเดือนค่ะ
อืมเข้าจังหวัดเลย
ค่ะ
อุ้ยแล้วอย่างนี้คุณอิ๋วดูสามสาขาอย่างเงี้ยดูไหวไหมคะ
ค่ะ เขาจะมีแฟนช่วยดูด้วยอยู่ที่ลำพูน แต่ว่าหลักๆก็คืออันนี้น้องสาวค่ะก็คือเขาจะเป็นผู้จัดการร้านอยู่ที่สาขาเซเว่นสะพานขาวที่นี่แต่ส่วนตัวก็คือที่ทำงานประจำด้วย
อ่า อ๋อ ถือว่าเก่งมากๆเลยค่ะคนเดียวดูสามสาขา
ค่ะเป็นธุรกิจ
แล้วก็มีแฟนช่วยด้วยอีกเป็นธุรกิจในครอบครัว
ค่ะ
อีกแล้วนะคะ
จริง
ใช่ค่ะ
พี่น้อง
ๆรวมทั้งสามสาขาหนึ่งวันขายได้ประมาณกี่ร้อยแก้วคะ
ค่ะ สาขาแรกสาขาสะพานขาวจะขายดีที่สุด
อ่าคือสาขานี้
อ๋อที่นี่นะคะสาขา
ต่อต่อ
เลย
นี้
วันประมาณสองร้อยถึงสามร้อยแก้ว
โอ
โอ
ถ้าเป็นเสา
้
้
ร์อาทิตย์เหยียบๆก็ประมาณสามร้อยห้าสิบหรือเกือบสี่ร้อยแก้วถ้าเป็นวันอาทิตย์
โอ้คือวันนี้เลยวันนี้ก็น่าจะขายดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าวันอาทิตย์จะขายดีที่สุดในสัปดาห์เงี้ยค่ะ
อ่า แล้วช่วงนี้อากาศหนาวเนี่ยค่ะอากาศเริ่มเย็นแล้วยอดขายเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ขายได้นะคะก็
ยังขายได้ปกติเลย
ก็ก็ยังขายได้
ไม่ได้มีผลอะไรกับการกินของลูกค้าแน่นอน
หน้าฝนก็ยังขายได้ลูกค้าบอกว่าฮอปชาเนี่ยก็คือเป็นรสชาติที่อร่อยมากแล้วก็ราคาถูกเนี่ยเขาจับต้องได้มีไข่มุกด้วยอะไรด้วย
อ่า อืม มีแผนที่จะเปิดสาขาที่สี่อีกไหมคะ
อยากเปิด
อยากเปิด
เปิด
ถ้ามีโอกาสก็อยาก
ละกัน
อ่า
เปิดค่ะ
พี่อิ๋วมี Delivery ด้วยไหมคะ
อ่ามีค่ะ จะมีรับเฉพาะแค่ LINE MAN อย่างเดียวค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สั่งซื้อน้ำกับ Hop Chafe โดยที่ไม่อยากจะรอคิวนานค่ะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สี่ สอง สี่ เก้า สาม เก้า ค่ะ
ของขวัญเล็กๆน้อยๆให้คุณอิ๋ว
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็จะเป็นเซตชาพร้อมกล่องเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นสินค้าพรีเมียมจากทาง Hop Chafe ค่ะ และสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย นี่เป็นข้าวเกรียบเห็ดหอมจากพี่อิ๋วนะคะนำมาฝากเราขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่อิ๋วขอบคุณค่ะ